แม่หมอรุ้ง จะมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้ว ด้วยการรวบรวม เคล็ดลับดีๆทั้งหลายมาฝาก โดยเฉพาะเรื่องของมะกรูด เรื่องของมะกรูดที่มีประโยชน์มากมาย ที่แม่หมอ ได้ทดสอบทดลองไปแล้ว วันนี้ เราจะมารวม เคล็ดลับ และประโยชน์ดีๆจากมะกรูด เอาไว้ในคลิปเดียว มาติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะได้ประโยชน์หลายต่อ จากมะกรูด ก่อนอื่นเราไป นำมะกรูดมา ให้ได้ประมาณเยอะพอสมควรนะคะ ขนาดเท่านี้ แล้วก็น้ำยา ซักผ้า ซึ่งเป็นของออร์แกนิก ปลอดสารเคมีนะคะ สกัด ส่วนผสมจากว่านหางจระเข้แม่แม่เลือกใช้โคโดโมะ เพื่อที่จะนำเอาไปวางไว้ในห้องน้ำ มะกรูดเนี่ย สามารถไล่แมลงได้จริง สามารถไล่มอดออกจากข้าวได้จริง และสามารถที่จะไล่แมลงสาบออกจากห้องน้ำได้จริง และยิ่งกว่านั้นคือ แม่ บีบเอามะกรูด แล้วก็ผสม กับน้ำยาซักผ้าเด็ก เอาไปขัดห้องน้ำ และ บีบน้ำมะกรูด ใส่ไปในท่อระบาย น้ำ ผลปรากฏว่า แมลงสาบ ไม่มีมารบกวนในตอนกลางคืน แม่ไปแอบดูในตอนกลางคืน แมลงสาบไม่มี ปกติแมลงสาบจะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาหารับประทานอาหารในตอนกลางคืน แต่แม่ทดลองใช้มะกรูด ด้วยการบีบน้ำมะกรูดเทลงไป ในท่อระบายน้ำ ของห้องน้ำ ผลปรากฏว่า ไม่มีแมลงสาบมารบกวน แสดงว่ามะกรูด ไล่แมลงสาบได้จริงๆ เป็นผลสำเร็จ และแมลงสาบ หายไปจากห้องน้ำหมดเกลี้ยง นั่นหมายความว่า กลิ่นของมะกรูด ไล่แมลงต่างๆได้ ดี และจริง แล้วดิฉันก็เลยจะมาบอกว่าสรรพคุณของมะกรูดเนี่ย มีมากมายมหาศาล ไล่แมลงสาบ ทำให้ท่อน้ำ ห้องน้ำสะอาด ขับไล่แมลงต่างๆ ขับไล่แมลงต่างๆ และทำให้ผิวของห้องน้ำสะอาด และเราก็ได้รับ กลิ่นของมะกรูด ตื่นเช้าขึ้นมา ไปเข้าห้องน้ำ ได้ สูดกลิ่นของมะกรูด และทำให้ หวัดหาย สดชื่นกระปี้กระเป๋า ไม่ได้สูดเอา สารพิษไม่ได้สูดเอาน้ำยาเคมีเข้าไปในร่างกาย มาทำกันเลยนะคะ บีบมะกรูด ใส่เข้าไปแล้วก็ผสม เข้าไป อ่า แล้วก็นำไปวางไว้ห้องน้ำ อ่าใน ปริมาณที่มากพอสมควร ส่วนน้ำมะกรูดก็ไปเทใส่ในท่อระบายน้ำ เราจะได้ถึงสามต่อ หนึ่งสุขภาพ การ ที่เราเป็นภูมิแพ้เป็นหวัด ก็จะได้รับด้วยเพราะตื่นเช้าขึ้นมาไปสูดเอากลิ่นในห้องน้ำมีกลิ่นมะกรูด ทำให้หายหวัดได้สอง แมลงต่างๆหายไป สาม พื้นผิวห้องน้ำก็สะอาด และที่สำคัญ การที่ไล่แมลงต่างๆออกจาก ห้องน้ำได้ออกจากข้าวได้ออกจากในพืชต่างๆได้โดยการทิ้งผิวมะกรูดโยนโยนลงไปแมลงต่างๆก็หายไป นี่ต้นนี้เริ่มที่จะออกใบใหม่แล้วเพราะว่าแมลงมากัดกินก็เอาน้ำมะกรูดเทใส่แมลงก็หายไป เริ่มเริ่มที่จะ อ่าสวยงามแล้ว อ่าใบเริ่มที่จะแตก กิ่งแตกก้านขึ้นมาใหม่ และทีนี้ ก็ต้อง มีส่วน ไปไล่ พยาธิในตัวคนได้ ถ้าท่านเป็นพยาธิเส้นด้ายเนี่ย แมลงตัวเล็กๆมันมันก็ยังไล่ได้ใช่ไหม พยาธิเส้นด้ายเนี่ยชงเป็นชาเลย หั่นมะกรูด แล้วไปชงดื่ม